เทวาเทวดาทุกๆพระองค์ ขออัญเชิญ พระแม่ฮันนี่ศรีอีสาน จงเสด็จลงมารับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปงานต่อเนาะเอาขอบคุณพี่น้องคนกีฬา
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุทุกคนกันละกันค่ะให้มาเท่าไหร่ขอให้รวยรวยนะคะวันที่16รวยน้องกันรวยนะคะวันที่16รวยน้องกันนะคะเด้อ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
หิวน้ำก็อดเอาพี่น้องเอ้ย
รวยทุกคนรวยทุกคน
เจ็ดหาคืองามแต่เนาะ
75บ่
อ้วนอยู่ทั้งหน้าเบิ่งเกิ้งอยู่พุ่นน่ะ
ใส
นั่นเด้เพิ่นใส่หมวก มันคืองามแต่75น่ะ นั่นเด้บ่หมวกเพิ่นน่ะ
โอ้หมวกบ่นั่น
แม่น
75ป๊าดที่โถ
หน้าศาลแม่ฮันนี่น่ะ75
นั่นเลข75นั่น เอา ชัดเจนชัดเจน เดี๋ยวซูมไว้ก่อนซูมไว้ก่อน75ถึงปวดแขนสนิททนเด้อบัดเดี๋ยวนี้ ขนาดนี้ บ่ จับแล้วจับแล้ว ไหนล่ะเนาะนี่เนาะใส่ล่ะ โซ่โซ่โซ่
โชว์แน่
เอา โชว์โชว์โชว์ เตรียมเตรียมเตรียมจับระบบนี่ ไม่
เจ้าแม่ในเว็บเขาเตรียมอันไปหมดแล้ว เจ้าแม่เขาอันแล้วในเว็บ
เขาอันระบบเนี่ย
อันเลยว่าเลยยังบ่ฮู้ว่าอันแล้ว
เอาคุณผู้ชม ดูได้ ดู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 ด้วยกันครับดูด้วยกันเด้อเห็นน้ำกันนี่แหละครับพี่น้อง
อย่าเบียดกันเด้อ
ดูดีๆมีรางวัล ขอบคุณไร้สด60 100โอ้600 6โอ้ มันโมเมนต์ตัวนี้ 6,161 คนขอบคุณหลายๆ ครับ
ตอนนี้ทางผู้ที่สื่อสารที่นี่บอกว่าอยากให้ผู้ชายจับ แต่ปู่นั้น ก็บอกว่า
อยากให้ผู้ชายจับ
คุยกับปู่
ให้บอสโจ้จับพิศนาเนาะ เพิ่นว่าอยากให้ผู้ชายจับเพิ่นว่า
เตรียมเด้อปิงปองกำลังมาเด้อ เตรียมดูดี
เพิ่นบอกว่าอยากให้ผู้ชายจับ
ก็ขอขมาก็แล้วกันสิ่งใดที่ วันนี้ อาจจะ ทวยเทพเทวาเทวดาทั้ง16ชั้น พระยมพระกา ท่านท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์
ๆพี่ยังเห็นหน้าอยู่
ท้าวกุเวรุราชท้าวทศรถท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ วันนี้ ลูกหลาน ได้มาขอความหวังซึ่งความหวังครั้งนี้ไม่ให้ท่านทั้งหลายได้งมงาย
นี่ มาเมาแน่ลอตเตอรี่นี่
แต่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการที่ทุกท่านทุกคน
เตรียมเด้อเปิดแผงแล้ว
ปู่จะขอคนละลูกเท่านั้นเอง ปู่จะหยิบลูกหนึ่ง นะ บอสโจจะหยิบลูกหนึ่งอุ๋งอิงจะหยิบลูกหนึ่งส่วนจะประกบกันยังไงก็แล้วแต่ ขอเป็นแค่นั้น
นะครับ
จับสามคน
เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำความเข้าใจครับน้อง เพชรบ้านแพงนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบ่แมนเจ้าพ่อเจ้าแม่บอกหวยเด้อ เราคือศิลปิน นะครับเราคือศิลปินให้พี่น้องฟังไว้ให้ดี นะครับที่เรามาจับครั้งนี้นะครับที่แรกว่าสิบ่ได้จับดอกครับแต่ว่าก็เลยว่าแล้วแต่ปูพ่อมาหอดผู้ซื้อกับแม่นี่เพิ่นบอกว่าน้องจับสองครั้งแล้วนะครับก็เลยว่านะครับให้ผู้ชายจับผมก็ว่ากล้าจับครับ บัดนี้คำตัดสินสุดท้ายปูว่าทางด้านซ้ายคือจับ รวมกับน้องอุ๋งอิงคนละลูกเป็น3ลูกนะครับ แล้วก็การจับครั้งนี้นะครับพี่น้องครับถือว่า พี่น้อง นะครับเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายพี่น้องครับถ้าเป็นซื้อกับเบาๆเผาๆเด้อ นะครับ อันนี้บอกกับลูกอยู่ตลอดสมมติว่าไม่ถูกงวดนี้ อียังสิเกิดขึ้นกับเฮาสิบ่ถือค้อนซะบ่สนดอก เพราะว่าเพื่อนให้ถูกมาสองครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ถูกบ่ถูกพี่น้องเขาบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิบ่ให้ลูกหลานจับครับ ให้จับบ่ครับ สันจับสันบ่ถือบ่จะว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยแพงๆตลอดไปเด้อ แม่นถือบ่ถือไก่ติดตามให้ฮักแพ้กันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับมืออื่นเศร้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิงครับ9 โมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ YouTube สาวน้อยแพง100,000 กว่าคนชมสดๆในตอนนี้100,000นะครับ140,000 คนชมสดๆที่ YouTube ช่องสาวน้อยแล้วก็พี่น้องในอยู่นี่เกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมืออื่น9 โมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงไม่อุ๋งอิงผลงานเพลงเลือกเขาสาอายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ถูกรวยให้ถูกหวยเด้อ ผลงานเพลงใหม่น้องอุ๋งอิงครับแล้วก็เพลงใหม่ของพออุ๋งอิงบอสโจครับประมาณสิ้นเดือนครับจบแบบบอสเทกับฝากน้ำเนเด้อ เอาบอดี้สิให้ สองครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ถูกก็ถูกพี่น้องเขาบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิบ่ให้ลูกหลานจับครับ ให้จับบ่ครับ สันจับสันบ่ถือบ่อย่าว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยเพชรแพงตลอดไปเด้อ นั่นคือเอาบอดี้สิให้
จับบอสจับบอส
ผู้ครับจับก่อน ผมก็บอกกล้าที่กัน
บอส
ผู้ก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ
โอ้นั่นละดีแล้ว
เอามึงให้ดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาไล่เสียแรกครับผม
จับมารางวัลที่หนึ่ง บอสกับใส่คือกัน เอาเร็วเร็วเร็ว เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง มาหนึ่งตัว
6คือ9 6คือ9
เลข6ครับ เพิ่นว่า6กับ9กับตัวเดียวกันบ่แม่นบอก
6 5 6 5 6 5
โซไปจับว่า8 6 5อีกที่คักเนาะ
6 5 6 5หมดแล้ว
วัดโจจับได้ยังพี่น้องลุ้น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 
6 5 6 5 6 5 6 5
เลข2
ขอสาท่านก็ให้จับ เราก็ให้จับขอสาท่าน
ให้มาจับ
นี่ คนอยู่นี่ อีหยังมาเทียมเราบุ๊
เอาน้องเจ้าเลยน้องฝั่งโต
เราอยู่ที่คนที่สื่อสารกับคุณแม่นะครับ
เอาให้น้องจับแน่คุณแม่
เอาปูบอกแล้วนะครับปูบอกแล้วนะครับให้อุ๋งอิ๋งเป็นคนจับสุดท้ายนะครับลั่นวาจาไว้แล้ว
ขอน้ำเจ้าในกล้องก่อนมันถูก ช่องไหนเนี่ย ช่องไหนคะขอด้วยนะกล้องคุณอ่ะ จับจับจะได้ออก
ลาวอุ๋งอิ๋งจับแล้วอุ๋งอิ๋งจับแล้ว
อุ๋งอิ๋งจับแล้ว
โอ้ยล่มมาแล้ว
โอ้ ลมมาแข็งเลย ลมแข็งเลยพี่น้อง ห้า พี่น้องจะไปหายดิ
625อีกแล้ว 65
ทุกคนขอไปที่รถแห่
ลอตเตอรี่อยู่ใสลอตเตอรี่อยู่ใส
เอาหาหูมา
ลอตเตอรี่
625 625 625ตามด้วยสาธุสาธุเด้อ625 625 625เด้อพี่น้อง625เด้อ625
ว่าจะแล้วมันออก652
625เด้อ ถอยบัตรเชิญนี่มาถอย625 625 625 625 จับแค่นี้ว่าสั่นเอา ถอยไปซื้อเลขไปซื้อเลขเขาจะเอาไปเบิดก่อน เร็วๆเขาจะเอาไปเบิดก่อนเขาจะเอาไปเบิดก่อน
ลอตเตอรี่จะเบิด
ลอตเตอรี่จะเบิดบ่เอาพาไปซื้อพาไปซื้อลอตเตอรี่สิเบิด256 25พาไปซื้อแล้วลอตเตอรี่สิเบิดพาซื้อพาซื้อ เอาถอยถอยถอยลอตเตอรี่สิเบิด เอาลอตเตอรี่สิเบิดครับพาไปซื้อพาไปซื้อ 625ครับ625 625ตามด้วยสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ625ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ625มีบ่
เดี๋ยวปูสิออกมาเองดอกมาเลย
625เหมาเบิดแล้วบ่เนี่ย
ก็คือจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกๆเจ้าภาพนะครับเด้อ นะครับอุ๋งอิ๋งก็เป็นนะครับลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขจังหวัด ศรีสะเกษ นะครับก็ถือว่าพี่น้องสนับสนุนลูกหลานบ้านเจ้าของ สนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานบุญต่างๆนะครับ
เป็นจังไดครับโทษมาอันแล้วบ่ อันแล้วอันแล้วอันแล้ว
เป็นตาจ้างบ่เป็นตาจ้าง45,000แพงไม่แพง โอ้ย รถแห่สาวหน่อยแพงไปก็จะเห็นรถยู่น้ำเสร็จแล้วว่าบ่นี่ รถยู่น้ำยู่ซะบลูทูธมาให้หมู่เจ้าฟังเสร็จแล้ว นักร้องดังหลายคน นะครับศิลปินบางเนี่ยมีแต่ผู้งาม เมืองตะหุ่นกับพักแล้วแม่นุ่มโจเห็นไม่ต้องร้องนะขายงัวมาจ้างแล้วซ้ำนี่เห็นหน้ากันสิเลยขายงัวมาจ้างแล้ว เอาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเดี๋ยวเขาจะไปงานต่อเนาะเอาขอบคุณพี่น้องคนกีฬา
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุสุขคนกันละกันค่ะให้มาเท่าใดขอให้รวยรวยนะคะวันที่16รวยน้องกันนะเด้อนะคะวันที่16รวยน้องกันนะเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ละคนเห็นอุ๋งอิ๋งถึงงวดที่แล้วมันสองงวดวะงวดนี้ใส่เต็มๆไปแล้วปะเนี่ย มันบ่ออกมาปะนี่เรียบร้อยปะนี่ อย่าว่ากันเด้อ อย่าว่ากันเด้อถ้ามันบ่ออก เนี่ยผู้จับปิงปองกับยุสารไม่ฮันนี่ผู้หมุนเขายุ่งเทพบุญเนาะ เขาก็บ่ฮู้เด้มันสิออกตัวไหน
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม